ครับกะ สวัสดี เพื่อนๆทุกท่านชาวรักนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ จะเจอผมอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้เจอกัน ตอนเช้านะครับ วันนี้พามาเบิ่งกรงอีกเช่นเคยนะครับ นี่ครับใบแรกนะครับ เป็นกรงนกกระจอกกันนกกระจอกสายมงคลนะครับเป็นนก กรงใหม่มงคล4ชนิด5ชนิดนะครับ มีได้แก่จันไอ ยมหอมนะครับไม้ยมหอมนะครับ ข้างบนนะครับ ตรงกลางจะเป็นคูนนะครับ ตรงกระบอกนี้จะเป็นขนุนนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไม้ สงวนอีกชนิดหนึ่งครับไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะครับ ก็นี่2ใบนะครับ ขอบคุณไปทั้ง พี่สำรวยนะครับที่ สั่งจองเขามาเฮ็ดนะครับ แล้วก็ที่ได้ส่งของให้มื้อนี้ครับ สองใบนี้จะไปพร้อมหัวนะครับ หัวประมาณนี้นะครับ เป็นไม้ประดู่นะครับ ของเจ้านักล่าสายโต๊ดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ที่เพิ่น สนับสนุนหัวมานะครับ มาเบิ่งใบทั่วไปนะครับ อันนี้จะเป็นช่วง ปกติของเฮานะครับ นี่นะครับ นี่ขอบคุณพี่สวัยนะครับ3ใบนะครับ เพิ่นโอนมาแล้วสิได้ส่งเพิ่นมื้อนี้นะครับ จัดคอนให้สวยๆงามๆนะครับ3ใบนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ กะ นี่มีของไอสิงนะครับไอสิงนะครับขอบคุณหลายๆครับเพิ่นโอนมาแต่โดนแล้วล่ะครับ แต่ว่าก็ตามคิวนะครับเฮ็ดให้เพิ่นเรื่อยๆนะครับก็ตามคิวมื้อนี้ ได้มือสันวันดีออกนะครับ ออกงานนะครับกะ ของไอเตียนะครับนี่ก็สั่งมาครบชุดคือกันนะครับ มีผ้าคลุมแล้วก็มีถารองแล้วก็มี กระบอกเขาบอกน้ำนะครับมื้อนี้ก็ สิจัดส่งให้เบิดทุกใบนะครับ ก็มาแนะนำอีก หนึ่งใบนะครับตัวนี้เป็นงานกันนกกระจอกนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เจ้าของบนบ่ทันมีนะครับ เดี๋ยวผมสิ เอามารีวิวให้เพิ่นเบิ่งซื่อๆนะครับเบิ่งนำกันนะครับในการนกกระจอกเขาว่าได้แน่นอนนะครับ งานแบบนี้ก็800 บาทนะครับผู้ใดสนใจก็ สอบถามเข้ามาครับ วันนี้เฮ็ด งานออกหลายพอสมควรนะครับ ก็ประมาณอยู่10กว่าใบนะครับที่ส่งมื้อนี้นะครับ เพราะว่างานก็ เอาหาว่าตัวค้างอยู่ 3-4 ใบนะครับ นี่ก็มาแนะนำอีกแบบนึงนะครับ งานกะลานะครับ นี่เป็นงานกะลานะครับ นี่ผมแต่งให้แล้วนะครับ ท่านเอาไปเกี่ยวกับ ขอบกรงด้านล่างได้เลยนะครับ ตัวนี้สิไปงาน ไปกะลาตามใบละคู่นะครับ แล้วก็มี ถ้วยน้ำไปน้ำนะครับ ที่ซื้อใหม่ไปน้ำนะครับ เป็นงานตัวท็อปนะครับ นี่นะครับ ท่านสามารถเกี่ยวได้เลยนะครับ เกี่ยวกับข้างกรงได้เลยนะครับตำแหน่งที่เหมาะสมที่ท่านเลือกนะครับ นี่นะครับ ก็ที่เป็นประมาณนี้นะครับ ทุกใบไปพร้อมหัวนะครับ ก็ผู้ใดสนใจก็สอบถามนะครับ สอบถามเข้ามานะครับ ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ